สวัสดีจ้าเพื่อนๆมาเจอกันอีกแล้วนะคะกับช่องคนไทยสไปอิตาลีวันนี้จะพามาทำครีมบำรุงผิวสูตรดีและก็ง่ายอีกเช่นเคยนะคะครีมสูตรนี้ช่วยในเรื่องผิวชุ่มชื้นลดเลือนริ้วรอยแล้วยังช่วยในเรื่องฝ้ากระจุดด่างดำได้เป็นอย่างดีเลยนะคะและยังช่วยในเรื่องใครที่มีผิวหมองคล้ำผิวไม่กระจ่างใสเลยนะคะสูตรนี้ช่วยได้เลยนะคะโอเคค่ะใครเข้ามาแล้วก็ฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะโอเคค่ะเรามาดูวิธีทำและส่วนผสมกันเลยนะคะว่ามีอะไรกันบ้างนะคะ นี่เลยนะคะ ส่วนผสมของเราตัวแรกเราจะใช้น้ำมันมะละกอนะคะใครไม่มีก็ไม่ต้องใส่นะคะใช้ baby oil Johnson น้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นน้ำมันเมล็ดถั่วอัลมอนด์หรือน้ำมันตัวไหนก็ได้นะคะที่เรามีอยู่ที่บ้านที่เราใช้แล้วเราไม่แพ้นะคะสามารถใช้แทนกันได้เลยนะคะในส่วนของน้ำมันมะละกอนะคะสรรพคุณของเขาก็จะมีเอนไซม์ในมะละกอนะคะก็จะมีประสิทธิภาพผลัดเซลล์ผิวเก่าให้หลุดออกอย่างง่ายดายเลยนะคะเราจะช่วยผิวของเราชุ่มชื้นช่วยผิวของเรากระจ่างใสเลยนะคะในส่วนของน้ำมัน มะละกอนะคะเราจะใช้อยู่ที่1ช้อนชานะคะ1ช้อนชานะคะนี่คือน้ำมัน ว่านหางจระเข้นะคะใครไม่มีก็ไม่ต้องใส่นะคะ ใช้น้ำมันตัวอื่นแทนได้เลยนะคะน้ำมันมะกอกน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นน้ำมันอะไรที่เรามี แล้วเราใช้แล้วเราไม่แพ้นะคะเราสามารถใช้แทนกันได้เลยนะคะเพราะว่าสูตร DIY มันไม่ตายตัวนะคะเราจะใช้น้ำมันตัวไหนแทนก็ได้เลยนะคะถ้าเราใช้แล้วเราไม่แพ้นะคะเราสามารถเอามาใช้แทนได้เลยนะคะ ในส่วนของน้ำมัน ว่านหางจระเข้นะคะ สรรพคุณของน้ำมันว่านหางจระเข้เขาก็จะช่วยรักษาแผลจากไฟไหม้นะคะ และก็น้ำร้อนลวกได้เป็นอย่างดีเลยนะคะช่วยให้แผลเป็นที่ ให้แผลเป็นจางลงเร็วได้อย่างรวดเร็วเลยนะคะช่วยรักษาความชุ่มชื้นให้กับผิวหนังของเรานะคะรักษาฝ้ากระจุดด่างดำให้จางลงได้เลยนะคะใครจะทาเฉพาะน้ำมัน ว่านหางจระเข้ตัวนี้ทาเป็นเซรั่มตอนกลางคืนนอนได้เลยนะคะฝ้าหายเร็วมากๆเลยนะคะใช้สูตรนี้นะคะเข้าไปดูสรรพคุณใน Google เพิ่มเติมได้เลยนะคะเราจะใช้อยู่ที่1ช้อนชา นี่นะคะ1ช้อนชาไปคือน้ำมันเปลือกส้มนะคะตัวนี้น้ำมันเปลือกส้มสกัดเย็นเคยพาทำไปแล้วนะคะส่วนตัวทำไว้ใช้นะคะในส่วนของน้ำมันเปลือกส้มใช้เป็นเซรั่มก็ดีมากๆเลยนะคะวิตามินซีสูงมากๆเลยนะคะเรื่องริ้วรอยสุดยอดเลยนะคะในส่วนของน้ำมันเปลือกส้มเนาะ เราก็จะใช้ส่วนตัวจะมีแบบเป็นหัวหยดๆแบบนี้นะคะใช้ไปเลยค่ะ นี่เลยนะคะ4หยด5หยดใช้ไปเลยค่ะเราใช้บำรุงผิวของเราเองนะคะ ตัวต่อไปคือเจลว่านหางจระเข้นะคะในส่วนของเจลว่านหางจระเข้เขาก็จะช่วยให้ผิวของเราชุ่มชื้นช่วยให้ผิวของเรากระจ่างใสช่วยดับพิษร้อนคลายพิษร้อนต่างๆเลยนะคะในส่วนของเจลว่านหางจระเข้เราก็จะใช้อยู่ที่ 2-3 ช้อนชานะคะ1ช้อนชา คนเลยค่ะ เนื้อครีมของเขาทำออกมาแล้ว เนื้อของแค่สวยมากๆเลยนะคะออกเหลืองๆไข่ๆครีมๆอ่อนๆนะคะเนื้อเขาสวยมากๆเลยนะคะเอามาทากันเลยค่ะสูตรนี้ใช้ได้เช้าและก่อนนอนเลยนะคะ เนื้อของเขาจะสวยมากๆเลยนะคะ ออกเหลืองๆครีมๆอ่อนๆนะคะเขาจะหอมมากๆเลยนะคะ หอมน้ำมันแต่ละตัวที่เราทำค่ะ ทาเข้าไปเลยค่ะเขาจะไม่เยิ้มนะคะ เขาจะไม่เหนียวหนึบๆหนับๆนะคะเขาจะซึมง่ายมากเลยนะคะน้ำมันแต่ละตัวนะคะ ที่นำมาใช้นะคะก็จะไม่เหนียวก็จะไม่เยิ้มเหมือนน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นนะคะ นี่ค่ะเราทาเข้าไปแบบนี้แล้วก็ปล่อยให้เขาแห้งนะคะใครอยากทา day cream night cream ก็ทาทับไปได้เลยนะคะใครไม่ทาก็ทาเฉพาะตัวนี้ได้เลยนะคะโอเคนะคะขอบคุณทุกการรับชมทุกการติดตามนะคะใครเข้ามาแล้วก็ฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะยังไงก็อย่าลืมไปทดลองทำใช้นะคะใครอยากมีผิวที่ดีผิวที่สวยผิวที่สดใสผิวที่อ่อนเยาว์กว่าวัยห่างไกลริ้วรอยนะคะโอเคค่ะคลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะมีครีมสูตรดีสูตรเด็ดก็จะมาแชร์ให้ดูอีกนะคะ